เขาว่าอย่าลืมเอาตัวนี้ไปด้วยนะ อย่าลืม อย่าลืมเจ็ด
เจ็ดยังค่ะอาจารย์
ครับ ครับเจ็ด
เอาตัวไหนใส่ไหม
ถ้าใส่ก็เอาไปเจ็ด
เจ็ดอะไร
ตัวแดงมาพันโมดิ
เอาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ มี เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับ โทรมาหาผม บอกว่าเห็นอาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เขาเห็นเสืออยู่ข้างหลังผมนะครับ เขาเห็นเสืออยู่ข้างหลังผมนะครับ ก็ถือว่าแปลกใน
หืม
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เขาโทรมาหาผมนะครับ มาคุยให้ฟัง ว่าหลังอาจารย์นี่มีเสืออยู่ตรงนี้นะครับ ผมนั่งอยู่ตรงนี้ แต่เขาเห็นเสืออยู่ทางด้านหลังผมทีนี้ว่าผมไม่มีเสืออะไรนะ <laughs> ทีนี้
รูปปั้นก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไปเดี๋ยวผมพาไปดูที่นี้ก่อนก็ได้
ไปค่ะค่ะ
ไปที่กุฏิ ไอ้ที่วาเฮียน
สำหรับกุฏิเฮียนที่อาจารย์สามารถทำพิธี ได้มาแล้วถูกมาแล้วกี่งวดนะคะอาจารย์
สามงวดครับเข้าแล้วสามงวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับ
สามงวด งวดวันที่สิบหกตุลาคมจะเป็นงวดที่สี่
ครับสิบหกตุลานี้นะครับ อ่าเป็นงวดที่สี่
อาจารย์จะขอกี่งวดคะ
ขอเจ็ดงวดครับ หลังจากได้เจ็ดงวดเสร็จสับไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะนิมนต์พระไปสวดมนต์แล้วก็ไปกรวดน้ำกรวดท่าแล้วก็ให้ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านรับศีลรับพรจากที่กุฏิเฮียนนั่นเลย
ค่ะ
ผมก็จะถวายพระไตรกับ พระอาจารย์เขาตรงนั้นก็เสร็จสับ เรียบร้อยแล้วแต่ก็งวดที่แปดนี้มีกุฏิเฮียนอาจารย์ใหญ่อีกนะครับ
ค่ะ
ค่อยรอติดตามชมตลอดครับผมตลอดนี่ครับกุฏิเฮียนอาจารย์ใหญ่อยู่ทางด้านในนะครับ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ถ้าอยากไปดูเดี๋ยวผมก็จะพาลงไปได้ครับเดินไปนี่
แล้วอยู่ฝากเมมไปนี่บอก
เนี่ยฟากเมนวันนี้ครับนี่
สาธ
อ๋อุ
พี่น้อง
กุฏิเฮียนอาจารย์ใหญ่แล้วก็เป็นกุฏิเฮียนที่ ผมไปขอไปเจ็ดงวด
ที่เราได้มาแล้วสามงวดติด
อยู่ ครับ ครับครับสามงวดติด
แต่ว่าถ้าครบเจ็ดงวดปุ๊บอาจารย์ก็จะทำบุญ
ครับทำบุญทำบุญ
แล้วก็ค่อยมากุฏิ
กรวดน้ำกรวดท่า ครับกุฏิเฮียนอาจารย์ใหญ่
อ๋อ
นี่แหละครับ ท่านพระอาจารย์ ผมก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเขานี่แหละครับไม่งั้นผมไม่กล้ามาทำ
ค่ะ
ครับ
บ้านใกล้วัดด้วย
<laughs> ครับ
บอก บ้านใกล้วัดมันบอก
ครับบ้านไกลวัดพอดีช่วงพระอาจารย์เขาอยู่เขาก็เดินลัดทุ่งไปบ้านผม
อืม
ค่ำดึกมาผมก็เอารถมาส่งเขานี่แหละครับมันก็ พูดก็ขนลุกอีกแล้วครับ
บ่ย่านบ่
เป็นทาบานห้าเพิ่นเอิ้นสังกะรีวัดแม่นบ่น่ะ
โอ้ทั้งหน้าทั้งตา <laughs> นี่ครับ นี่แหละครับก็เลย
อ๋อ
กะลี
คุ้น สนิทคุ้นเคยกับท่านพระอาจารย์เขานี่นะครับเป็นที่มา
ค่ะ แล้ว
ไป
สำหรับแนวทางเดินไปด้วยคุยไปด้วยก็ได้ค่ะอาจารย์
ครับอ่าครับ
สำหรับแนวทางที่ อ่า ที่อาจารย์มาขอในงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้อาจารย์ขอ
ครับ
ทำพิธีไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับทำพิธีไปแล้วแล้วก็เข้ามาแล้วสาม
มา เข้ามาแล้วสาม
ครับงวดนี้งวดที่สี่
แล้วที่เรามาทำพิธี แนวทางขอแนวทางว่าวันที่สิบหก
ครับ
อาจารย์ทำพิธีวันไหนคะ
ค่ำนี้ครับสองทุ่ม สองทุ่มเป็นต้นไปก็จะเริ่ม ที่กุฏิเฮียนนั่นเลย
ค่ะ
ครับ
คืนนี้สองทุ่ม
มาทีนี้มามามาทีนี้
สองทุ่มนี้จะทำพิธีขอกี่ตัวคะ
ขอสามตัวครับทีนี้เพราะสอง
สามตัวแล้วสองตัว
สองตัวได้แล้วหนึ่งศูนย์
สองตัวได้ไปแล้ว
ครับหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ครับ
แล้วที่อาจารย์ได้แนวทางแล้วก็ให้ เอฟ ซี ไปแล้วอาจารย์ มีความฝันอะไรไหมคะ
น่ามีความฝันต่อมาครับในคืนเดียวกันเลยฝันว่ามีคนมาตะโกนบอก
ค่ะ
อย่าลืมตัวนี้นะอย่าลืมตัวนี้นะเอาตัวนี้ไปด้วย
ค่ะ
เจ็ดทีนี้โอ้โหนี่แหละครับ
อืม
เจ็ดตัวเดียวครับเจ็ดตัวเดียว <laughs> ก็เลยก็อาจจะ เอามาคล้องจองกันก็ได้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
จับรวมกันเหรออาจารย์
มี
ใช่ครับ
จับใส่กัน
ครับจับใส่กันก็ได้ถ้า เอฟ ซี ชอบถ้าไม่ชอบก็เอาหนึ่งศูนย์ตรงๆก็ได้
อืม
นี่นะครับทางเข้ากุฏิเฮียนสองจะไปดูนี่ก่อนบ่ครับหรือจะไป
ก็แล้วแต่อาจารย์ค่ะ
ถ้าผมพาไปดูเดี๋ยวงวดที่แปดนะครับที่จะมาต่อที่กุฏิ เฮียนอาจารย์ใหญ่นี้นะครับ เข้าไปดูก็ได้มาไหนๆมาแล้ว
เขาอยู่บ่
มันจุ่มลุกแท้อาจารย์จะพาเข้าไปหกแล้วอาจารย์
นี่มันมีทางอยู่ครับมีทางเก่านี่เนี่ย
ใช้เขามองได้ล่ะ
นี่ครับนี่นี่ทางนี่
พี่ขาฟังอาจารย์ว่า
เราเรารอเข้าไปตอนงวดที่แปดเลยได้ไหมอาจารย์เราไปดู
อ๋อครับครับได้เออไม่งั้นก็ไปนี้
อ่า
เอาฟัง
ก่อนไป
ค่ะ
อาจารย์พูดก่อนก็ได้ค่ะ
นู้นเลย ครับ
เพราะว่าเราอาจจะ
ครับ
เดี๋ยวงวดที่แปดเอาไว้ก่อน อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอาจารย์
อ๋อครับครับ ครับ <laughs> นี่ครับก่อนตรงนี้
อาจารย์เพิ่นจะพาเข้าไปเลย
ก่อนตรงนี้เป็นศาลาหลังเก่านะครับ
<laughs> อ๋อค่ะ
นี่แหละที่ท่านพระอาจารย์เขามานอนอยู่นี้แล้วให้ผมไปนั่งสมาธิหันหน้าเข้าเมรุนะครับ
ค่ะ
แต่ตรงนี้ศาลามันชำรุดแล้วเขาก็ญาติโยมเขาก็เลยชาวบ้านรื้อแล้วก็เอาดินมาถม
ค่ะ
แล้วก็กุฏิหลังนี้นะครับนี่กุฏิหลังนี้ที่ผม ขนาดผมมีของดีเยอะๆยังถูกอำนะครับนี่กุฏิหลัง
อืม
กุฏินี้เลยใช่ไหมคะ
นี้นี่ ครับกุฏินี้
คนไหน
เพราะซึ่งก่อนนี้
โอ้นี่เลย
ก่อนนี้มันมีห้องมีนี้กั้นนะครับซึ่งมีหลวงปู่เขามรณภาพอยู่ที่
ว่ากุฏิเหียนขึ้นหลายแถวบ้านพี่น้อง
ค่ะ
กุฏิหลังนี้ด้วยนะครับ
เขามาแล้วคนลุกแล้ว
ค่ะ
เจ้าของแท้ว่ะ
อ่า ครับนี่นะครับ
ก็เซินว่าสิให้ย่างขับบุกเข้าไปทางในอีกข่อยย่านคือกันอยู่เด้อ
นี่นะครับโอ้ขนหัวผมทำไมลุกอย่างนี้นี่
โอ้อาจารย์ขนหัวลุกขนาดกลางวันแสก
โอ้
อาจารย์
ครับนี่เข้าเข้ามา
ทำไมที่นี่มันกุฏิ
ไหนไหน
เข้ามานี่ครับ
เฮี้ยนเยอะจังอะ นี่ อาจารย์พาบุกเข้าไปแล้วบัดนี้
ๆขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเด้อ
ครับ
แต่อาจารย์สามารถเพิ่นก็สิขออนุญาตแล้วล่ะเนาะ
ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
โอ้ กุฏินี่บ่อาจารย์ที่มาขอน่ะ
นี่ครับก่อน ไม่ใช่ครับตรงนี้ไม่ใช่ไอ้ตรงนี้ผมที่ว่าผมถูกผีอำ
บ่แม่นกุฏินี่ติ อ๋อ
เอาคือมืดแท้
นี่ครับก่อนนี้ตรงนี้มันเป็นห้องนี่นะเขาขั้นห้องไว้ทีนี้
อืม
อ่ะ
อาจารย์เขาก็นอน
มองนี่คือผีอำบ่
ห้องนี้ทีนี้ผมไปนอนอยู่ห้องนู้นแต่ข้างๆห้องนี้เขาจะมีที่โหลกระดูกตรงนั้น โหลกระดูกเขาจะเอาไว้นะผมเข้าไปนอน
ที่เก็บกระดูก
ค่ะ
ครับเก็บแล้วครับ แต่หรืออาจยังไม่หมดไม่รู้กันก่อนผมก็นอนห้องนี้ที่อาจารย์เขานอน
อืม
นี่เป็นกุฏิล่างกุฏิเฮียนเลย
ห้องนี้ อาจารย์องค์ที่นู่นนะครับ
นี่ก็แม่นนะ
เขานอนนี้
ฟ้าคือหลายอัน
ทีนี้พอดีจากอาจารย์นี้เขาย้ายไปอยู่ที่กุฏิ
คนลุกเลยพี่น้องย่างเข้ามาเนี่ยอย่าว่าเด้อกลางเว้น
เฮียนสองนู้นนะครับที่ผมว่าจะไปนู้นนะครับเขาย้ายไปนู้น
ขนาดกลางวันนะเนี่ย
ทีนี้มีหลวงปู่องค์หนึ่งก็มามรณภาพอยู่ตรงนี้นะครับ
คนลุกเลยนะคะเอฟซี ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
พอดีมีพระจากทางอื่นนะครับเดี๋ยว เขามานอนอยู่ในนี้เขาไม่รู้ว่า <laughs> มีหลวงปู่เขามรณภาพอยู่นี้นะครับโอ้ยนอนก็ไม่ได้เขาว่าเอาเหมือนเอาตะปูเฟี้ยงใส่ตรงที่เตียงเขานอนนี่นะครับ
อืม
หรืออาจจะเตียงไหนไม่รู้เหมือนกันผมก็จำไม่ได้ตอนนี้
อืม
มันเป็นจังใดมันเจ็บบ่
นี่แหละครับ นี่ตรงนี้ครับ
นอนนอนเหมือนนอนทับตะปูเหรอ หรือว่า
ไม่ทับเลยครับ เขาทับเลยทีนี้อู้จะดิ้นก็ดิ้นไม่ได้
เหมือนคนดึกตะปูใส่
แข็ง <laughs> เอาเอาโอ้
เหมือนมีคนเอาตะปูมาทิ่มบ่
ครับว่าที่ดิ้นไม่ได้เลยครับจริงๆเนี่ยผมผมโดน
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อเลยครับนี่
ถือผี
ครับเดี๋ยว
ผีหลอกบ่อาจารย์
อาจจะขอนุ่นเสร็จอ๋อไปนุ่นก่อน แล้วค่อยเอานี้ก็ได้ เพราะภูมิตรงนี้ดีครับ เขาชอบเลขชอบหวยด้วย
อืมเคยให้กี่งวดแล้วอาจารย์ตรงนี้
นะครับ
ให้กี่งวดแล้ว
อ๋อตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำเลยครับ
ยังไม่เคย
ไปเอาแค่กุฏิเฮียนนู้นก่อน
อ๋อ อืม
แต่ยังไม่ได้ทำตรงนี้ผมไอ้มาที่ประสบการณ์ผมเจอ
เล่าประสบการณ์ให้ฟัง
<laughs> ครับมาเล่าประสบการณ์
อันนี้เป็นประสบการณ์จริง
ครับประสบการณ์จริงนู่นครับทางด้านหลังนะครับนู่นครับหลังแรกนั้นเป็นที่ว่า
การจริงเด้อพี่น้องเด้อเจอกับตัว
เจ้าของกุฏินะครับเนี่ยเจดีย์แรกนะครับ
กลางคืนอาจารย์จะสีจังสีเด้อ
<laughs>
อย่าว่าตั้งหลังตั้งหลัง
อ๋อข้างหลังเหรอ
ดูมาทางที่ไหน
ครับ
นั่นครับข้างหลังนี่แลนตีผู้
นี่นะครับ
วัดอะไร
อยู่นั่นผู้นึง
เอาทีนี้ก็เข้าไปที่กุฏิเฮียนเลยอย่างนั้น
ผีสิง
ไป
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 ไปดู
ไปที่
บาดมา
เลยครับ
กุฏิเฮียน
ตามไป
หลายแต่นอกกุฏิ
กุฏิเฮียน
ครับ
บาท
โอ้ยหลายมิตรกุฏิล่าง
ไปตรงนี้ก็ แต่ส่วนทางนี้ไม่ไม่มีพระนะครับพระเขาอยู่ส่วนทางโน้น
นุ่งขาสั่นมากพร้อม
อ๋อคือย้ายไปแล้วแต่เมื่อเมื่อก่อนที่ยังไม่มีกุฏิด้านโน้นพระก็จะอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับพระอยู่ที่นี่หมด
แต่พอมีกุฏิฝั่งโน้นก็เลยไปอยู่โน่นหมดเนาะ
แถวนี้ ครับอ่า ครับ
มันก็เลยเป็นกุฏิร้างฝั่งนี้มากกว่า
ครับ ครับเดี๋ยวขากลับมาเดี๋ยวค่อยแวะไปกราบพระอาจารย์ก็ได้ตรงนั้น
ค่ะแต่สำหรับแนวทางที่อาจารย์ได้ได้ปล่อยไปแล้ว
ครับ
ก็คือตัวไหนบ้างนะคะอาจารย์
หนึ่งศูนย์ครับหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์แล้วก็เป็นความฝัน
ครับหนึ่งศูนย์ ครับเป็นความฝัน
ที่ที่บอกว่าอย่าลืมอะไรนะคะ
อ๋ออย่าลืมเจ็ดครับ
อย่าลืมเจ็ดแล้วอาจารย์ก็จับรวมกันเลยใช่ไหมคะ
นั่นนะครับ ครับเป็นเจ็ดหนึ่งศูนย์ก็ได้เนี่ย
อ๋อตามนี้เลยเนาะ
นี่ครับตามนี้ก็ได้นะครับ
แต่ว่าสามตัวจะทำพิธีคืนนี้
ครับคืนนี้
สองทุ่มตรง
ครับได้ได้สองตัวนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เป็นตัวความฝันผมเฉยๆ
ค่ะ
มาจับใส่กัน
ค่ะ
ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็ตัดออกก็ได้เอาตัว
เอาแต่เจ็ดเอาแต่หนึ่งศูนย์ที่มาทำพิธี
เอาแต่หนึ่งศูนย์ก็ได้ ครับ
อ่ะนี่นะคะสำหรับแนวทาง
นี่นะครับ ครับสำหรับแนวทางนะครับ
อาจารย์สามารถนะคะสองตัวแล้วก็ความฝันนะคะ
ครับ
มีจักกุฏิอาจารย์
ส่วน
โอ้กุฏิเยอะครับ
สามตัว
แต่ไม่มีพระ
เดี๋ยวเรารอคืนนี้สองทุ่มนะคะอาจารย์สามารถจะทำพิธี
มีอยู่สามรูป
ก็
อ่ะ
ครับ
พิมพ์รอไปเด้อค่ะ เอฟ ซี สำหรับสามตัวอันนี้เป็นความฝันกับตัวเลขของ
ที่ได้สี
อาจารย์มาทำพิธีขอเนาะค่ะ
มันจะกุฏิกัน
ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
กุฏิล้าง หลังนี้เป็นกุฏิไม้นะครับผมไม่มานอน
ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆค่ะ
กุฏินี้ภูมิดีมากเลย